For all the years that I've known you, baby, I can figure out the reason why lately you've been acting so cold. Didn't you say if there's a problem we should work it out? So why you giving me the cold shoulder now? Like you didn't even wanna talk to me, girl. Tell me, okay, I know I was late again. I made you mad and then I thrown in the bed. But why you making this thing drag on so long? I wanna know. I'm sick and tired of a silly game. Don't think that I'm the only one here to blame. It's not me who's been going round slamming doors. That's when you turned and said to me, I don't care, babe, who's right or wrong.
ครับวันนี้ผมกบต่อ วันนี้เราจะได้มานำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่น ของวัดน้ำตกแม่กลาง วัดน้ำตกแม่กลางเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่นน้ำตกแม่กลาง เราจะได้ศึกษาและรู้ว่าความเป็นมาของน้ำตกแม่กลางเป็นอย่างไร เชิญรับชมต่อไปนี้เลยครับ จากที่เราอยู่โรงเรียนจอมทองมาแล้วครับ ที่นี่คือวัดน้ำตกแม่กลาง จากโรงเรียนจอมทองจนถึงวัดน้ำตกแม่กลางก็จะถึงประมาณ 5 กิโลโดยประมาณ วัดของน้ำตกแม่กลางเนี่ยจะเป็นวัดธรรมกาย สังกัดของธรรมกายนะครับ นี่ก็จะเป็นโบสถ์ หรือว่าเจดีย์ของที่วัดนี้ก็จะมีความสลักสวยงามของวัดนะครับ ต่อมาเราก็จะมาชมข้างในเจดีย์ของวัดน้ำตกแม่กลางนะครับ ว่ามีความสวยงามอย่างไร และเราก็จะมาสอบถาม พระที่วัดน้ำตกแม่กลางว่ามีประวัติเป็นมาอย่างไรนะครับ
They say your middle name is Trouble, but I know it's Caroline. They say you remind them of problems.
จะมาสอบถาม พระศรีมาวิชระชัยโยนะครับ ซึ่งจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นมาของที่นี่ว่าเป็นยังไงครับ ผมอยากจะทราบว่าความเป็นมาของวัดที่นี่เป็นยังไงครับ เริ่มแรกเลย
ในเดิมทีเนาะเดิมทีก็เป็นวัดร้างมาได้ประมาณสัก10 กว่าปีเนาะ10 กว่าปีนี่ ทางวัดน้ำตกนี่แต่ก่อนนี่ยังเป็นไอ้วัดร้างอยู่เนาะหลวงพ่อบุญชุมนี่เดิมทีเพิ่นอยู่ วัดปันตาศาลา แต่ก่อนนี้เปิ้นอยู่ตี้หั้นได้ประมาณได้สักหลายพรรษาเหมือนกั๋นละ แล้วก็เปิ้นจะสึกเหมือนกั๋นแล้วเนาะ แต่ว่าพออยู่ไปอยู่มา ศรัทธาเปิ้นก็เลื่อมใสในบุญเนาะ เปิ้นก็เลย เพราะว่าวัดน้ำตกมันบ่มีใผอยู่ เปิ้นก็เลยเอานิมนต์หลวงพ่อมาอยู่วัดน้ำตก หลวงพ่อก็เริ่มสร้างวัดน้ำตกขึ้นมาได้เมื่อ พ.ศ. ได้กี่ปี๋ ประมาณ เปิ้นจะเริ่มสร้างประมาณ พ.ศ. 2515 หรือว่า 16 นี่ละเนาะ แต่ก่อนนี้ถนนนี่ยังบ่มีเตื้อ หลวงพ่อเปิ้นพอสร้างเสร็จ ก็ได้ประมาณ พ.ศ. 2520 เริ่มสร้างทยอยมาทยอย แต่ก่อนนี้วัดน้ำตกนี่ ตี้นี่ยังบ่มีเตื้อ แล้วก็คุณโยมสุทธิพร คุณโยมสุทธิพรเปิ้นอยู่กรุงเทพฯ เนาะ เปิ้นมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาของเฮา เปิ้นอยู่กรุงเทพฯ เนาะ เปิ้นก็เริ่มหันวัดน้ำตกนี่ยังบ่มีอะหยังเตื้อ แต่ว่าคุณโยมสุทธิพร จิราธิวัฒน์ เจ้าของห้างเซ็นทรัลเนาะ เปิ้นเลื่อมบุญในศาสนา เปิ้นก็เลยสร้างไอ้พระธาตุขึ้นมาก่อน หลังนี้เนาะ ในราคาก็คือประมาณ 9 ล้านนี่แหละ เปิ้นเลื่อมใสในบุญเนาะ แล้วก็ร่วมกับจาวบ้านเฮาตวย แต่ก่อนนี้ก็มีวัดบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าแต่ก่อนนี้มันเป๋นสถานที่ท่องเที่ยว ตี้นี่จะเป๋นจุดพักแรมคืนดอยอินทนนท์ แล้วก็เป๋นจุดเด่นของทางวัดน้ำตกเลยเนาะ ก็ได้มีน้องๆ เข้ามา หลายคนเหมือนกั๋นเนาะ ตี้ได้เข้ามาศึกษาเกี่ยว